ณดินแดนมดขยันหมั่นเรียนรู้ ที่ซึ่งสามสหายชาวแก๊งอมยิ้ม ปุกปุย หูแหลม และตุตะ อาศัยอยู่กันอย่างสงบสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง ก็เกิดเรื่องร้ายขึ้นกับทั้งสามจนได้ เมื่อหูแหลมได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง
ปุกปุยตุ๊ตา ปุกปุยตุ๊ตา แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วพวกเรามาเร็วพวกเรามาดูทางนี้
มีอะไรอ่ะ
มีอะไรเหรอ
มาเร็วๆส
ฮะ ฮะ
ไหนิอ่ะ
อ่ะเร็วแล้วเร็วแล้ว
หูแหลมอยู่บ้านดีๆ ก็มีมังกรยักษ์ใหญ่
หอ
หามังกรเหรอ
มังกรยักษ์ใหญ่เหรอ
ตัวเบ้อเร่อเลยน่ากลัวด้วยอ่ะ เจ้ามังกรมันบินมา มันบินมามาส่งจดหมาย
หา
ส่งจดหมาย
จดหมาย
ใช่ จดหมายฉบับใหญ่มันเขียนไว้ให้เราทุกคน
เหรอให้เราทุกคนด้วย
ให้เราทุกคนเลยเหรอ
ใช่ จดหมายฉบับนี้ เขียนไว้ว่า
ปกปุยหูแหลมโตตา ฟังให้ดี ถ้าทั้งสามอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป วันนี้ จงเตรียมผลไม้เป็นอาหารให้ข้า ถ้าใครไม่เอามา ก็เตรียมตัว เดสมอเร่ได้เลย
เฮ้ยแย
แย่่
แล
แล้ว
้ว
ตายแล้วสิทำไงดีล่ะพวกเรา เจ้ามังกรมันแข็งแรงมากเลยนะ
ใช่ ถ้าขืนเราไม่เตรียมผลไม้ไว้ให้เจ้ามังกร มีหวังพวกเราเสร็จแน่
ไอ้ บุยแย่แล้ว งั้นหูแหลมต้องรีบไปเตรียมผลไม้ไว้ก่อนละ หูแหลมกลัวไปแล้วนะ
โอ้ ยปกโป๊ยไปด้วย
เฮีย หล่อฉันด้วยสิ
ปุกปุย หูแหลมและตุ๊ตะ ต่างหวาดกลัวเจ้ามังกร ทุกคนรีบไปเตรียมผลไม้เพื่อมามอบให้เป็นอาหารกับเจ้ามังกร และเมื่อถึงเวลานัดหมาย เจ้ามังกรก็บินลงมาที่หมู่บ้าน
หวัดดีเจ้าสามสหายเป็นไงสบายดีบ่ ดีมากที่ออกมารอ ไม่งั้นแล้วก็จะโดนดี
เหรอ
อะแล้วไหนผลไม้ที่เตรียมไว้อ่ะอย่าบอกนะว่าใครไม่มีอ่ะเอ๊ะหรือคิดจะลองดีอ๋อไม่รู้ฝีมือมังกร ประเดี๋ยวจะโดนฟาดหางอะเจ้าเดี๋ยวโดนหักงวงอายราอะเจ๊เดี๋ยวโดนเตะสลับขาอียาเดี๋ยวโดนตีลังกาพ่นไฟเลยแน่ปะโถเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านมังกร ใจเย็นก่อนจะได้ไหมอ่ะนี่ผลไม้ที่เตรียมให้ไงเราไม่กล้าขัดใจท่านหรอก
<laughs> ดีมากดีมากคิดถูกแล้วที่ไม่ขัดใจข้า ไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าข้าไม่เตือนอ่ะหรือจะลองสอกกลับหูแหลมซะดีไหมเนี่ย
โอ้ ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด
อ่ะเชิญรับผลไม้ไปทานก่อนเลยนะท่านมังกร
เอ้ยขอบใจ แล้วพรุ่งนี้จะแวะมาใหม่
ฮะ พรุ่งนี้
ใช่ แล้วพรุ่งนี้เจ้าทั้งสามจงเตรียมไก่มาเป็นอาหารให้ข้าคนละหนึ่งตัวใครไม่เอามา โดนเข้าใจไหม
เออ โอ้ยเข้าใจครับ
ดี งั้นข้าขอเอาผลไม้ไปรับประทานก่อนละนะพรุ่งนี้เจอกันไปละจะเอิงเอิงเอยจะเอิงเอิงเอย
โอ้ย
แย่แน่ๆเลย
ไก่
ไก่
รีบไปเตรียมไก่โอ้ยไก่ไก่
ไป
สามสหายต่างต้องยอมทำตามคำสั่งของเจ้ามังกรนิสัยไม่ดีด้วยความหวาดกลัว ทุกคนต้องรีบไปเตรียมไก่ตามที่เจ้ามังกรขอ และเช่นเดิมเมื่อถึงเวลานัดเจ้ามังกรก็บินลงมาที่หมู่บ้านอีกครั้งหนึ่ง
ฮ่าฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ยวันนี้เจ้าสามสหายฮะวันนี้สบายดีบ่ ดีมากที่ออกมารอไม่งั้นก็จะโดนดี
หรือ
แล้วไหนไก่ที่เตรียมไว้อ่ะอย่าบอกนะว่าใครไม่มีอ่ะเอ๊ะหรือคิดจะลองดีอ๋ออ๋ออ๋อไม่รู้ฝีมือมังกร ประเดี๋ยวก็โดนศอกกลับเอ๊ะเดี๋ยวจับเอามาหักขาเอ๊ะเดี๋ยวโดนต่อยเขาที่เบ้าตาหรอกเดี๋ยวจับมารมควันซะเน่ปะโถเครียด
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านมังกรนะอย่าทำอะไรพวกฉันเลยนะเชิญทานไก่ก่อนก็แล้วกันจ้าเราเตรียมให้ท่านอย่างดีเลยอ่ะ
โอ้โห ไก่ไก่เยอะแยะเลย
กินเข้าไปสิเจ้ามังกร
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อเชิญทานเลยครับคุณมังกร
มา พูดเพราะดีจังปุกปุยหูแหลมตุตะ พรุ่งนี้ต้องเตรียมหมูมาให้ข้าคนละหนึ่งตัวข้าอยากกินหมูพรุ่งนี้เป็นวันเกิดข้าซะด้วย
แต่ว่า
ไม่มีแต่ ใครไม่เอามาโดน ข้าไปละเอ้ยจะเอิงเอิงเอ้ยจะเอิงเอิงเอ้ย
โอ้ย เดินชนฉากด้วยอ่ะ
ตายแน่ๆทีแรกก็ผลไม้แล้วก็ไก่เดี๋ยวก็หมูต่อไป ก็คงถึงคิวพวกเราแน่ๆเลย
เอ้ยทำยังไงดีล่ะพวกเราขืนปล่อยไว้อย่างเงี้ยแย่แน่ๆเลยอ่ะ
อืมพวกเราก็สู้สิ
โอ้ยไม่เอาหรอกใครจะไปกล้า ไม่เห็นเจ้ามังกรมันพูดหรอ มีทั้งศอกกลับหักขา มีต่อยเบ้าตาด้วยอ่ะ
มีตีลังกาเตะด้วยนะ
แต่พวกเราก็มีมือมีเท้าเหมือนกันนะแถมยังมีเยอะกว่าด้วยถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจไม่แน่นะเราอาจจะสู้เจ้ามังกรได้
เออ ก็จริงของนายนะปุกปุยถ้าขืนปล่อยให้เจ้ามังกรได้ใจต่อไปคงไม่ดีแน่ๆเลย
อืมใช่ตัดสินใจสู้ไปเลยดีกว่า
มามาพวกเรามาช่วยกันคิดหาวิธีสู้กับเจ้ามังกรกัน
ใช่ ตุ๊ตะชอบประดิษฐ์
หูแหลมทำประทัดได้
ปุกปุยมีวิชาสะกดจิต
หา
นะ ได้ผลแน่มาพวกเรารวมพลัง
เย้
ปุกปุย หูแหลม และตุ๊ตะ ตัดสินใจรวมพลังกันเพื่อต่อสู้กับเจ้ามังกร ทั้งหมดคิดแผนการไว้รอเจ้ามังกร และแล้วเวลาที่นัดหมายก็มาถึง เจ้ามังกรบินลงมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง
ฮ่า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 เฮ้ยฮ่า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  Hello เจ้าสามสหาย How are you today ดีมากที่ออกมารอ ไม่งั้นนะก็จะโดนดีนะ แล้วไหนหมูที่เตรียมไว้อ่ะ อย่าบอกนะว่าใครไม่มีอ่ะ เอ๊ะหรือคิดจะลองดีอ๋ออ๋อไม่รู้ฝีมือมังกร ประเดี๋ยวโดดเขายอดอกซะแน่ เดี๋ยวชกซ้ายและชกขวาเลย ประเดี๋ยวใช้เล็บข่วนหน้าโทเดี๋ยวใช้กระบอกฟาดเลยเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้เจ้ามังกร พวกเรามือเท้าก็มี เจ้านั่นแหละจะโดนดี เดี๋ยวได้รู้ฝีมือพวกเรา เราไม่ยอมเจ้าแล้วเจ้ามังกร เป็นไงเป็นกัน
โอ้ แปลกใจจังเลย พูดเล่นหรือเปล่าเนี่ย คิดจะลองดีเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อ คงไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วละสิ มาเลยจอก
เดี๋ยวพี่มังกร
มีอะไรก็ว่ามา
ตุ๊ตะขออยู่ข้างพี่มังกรนะเชียร์พี่มังกรด้วยล่ะ
จริงเหรอ
ตุ๊ตะเตรียมกล้วยมาให้พี่มังกรทานจะได้มีแรงสู้กับปุกปุยไง
โอ้ ใจดีจังเลย งั้นมังกรกินเลยนะ อ๋อ โอ้ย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 ฟันหักฟันข้าฟันข้าหักแล้ว
เป็นไงเจ้ามังกร ตุ๊ตะประดิษฐ์กล้วยจากก้อนหินอร่อยไหมล่ะจ๊ะ
เออก้อนหิน อายหัวแกหัวแก ตายจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มังกร
อะไรอีกล่ะ
วันนี้วันเกิดเหรอ
อ๋อรู้ด้วยเหรอ
อะรู้ดี หูแหลมเตรียมเค้กวันเกิดมาให้เป็นของขวัญ
เจงอะ โอ้ยขอบใจมาก
อ่ะ จุดเทียนเลยนะ เด็กๆช่วยกันร้องเพลง Happy Birthday หน่อยครับหนึ่งสองสาม Happy Birthday to you
โอ้ซึ้งจัง
Happy Birthday to you
เออเออ
Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you
โอ้ย
เย้ ลูกระเบิดหูแหลมได้ผลแล้ว เย้
โอ้ยโอ้ยเป็นของขวัญวันเกิดที่โหดร้ายที่สุดเลย เฮ้ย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 เจ้าสามสหายคราวนี้ต้องเจอกระบองของข้า
แย่แล้ว ปุกปุยทำไงดีอะ
เจ้ามังกรดูนี่ มองที่หูของปุกปุยนี่
ทำไม โอ้ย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 
เจ้ามังกรจงฟัง
เอ้ยมังกรฟัง
จงฟังคำสั่ง
เอ้ยฟังคำสั่ง
ควงกระบอง
ควงกระบอง
ตี
ตี
ตีหัวมังกรเลย
ตี โอ้ย โอ้ย
ฮ่า เจ้ามังกรสลบไปแล้ว
เย้
เย้ นี่ถ้าไม่ได้ปุกปุยสะกดจิตไว้ละแย่เลยนะเนี่ย
แหม ชมกันเกินปะ ผลไม้ปลอมของตุ๊ตะก็ทำเอาเจ้ามังกรฟันหลอเลยนี่
ลูกระเบิดของหูแหลมก็ดังดีนะ
เห็นไหมถ้าพวกเรารวมพลังกันสามัคคีกันช่วยกันคนละไม้คนละมือก็สามารถต่อสู้กับเจ้ามังกรได้
อืม มังกรเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยเนอะชอบรังแกคนอื่นอยู่เรื่อยเลยอะ
อืมอย่าเอาอย่างเจ้ามังกรนะครับเพื่อน
ๆอย่ารังแกคนอื่น
มีน้ำใจให้กับทุกๆคน
ๆแล้วก็ต้องสามัคคีกันด้วยนะครับจริงไหมพวกเรา
จริง
ยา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 นี่แหละดีที่สุด ยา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 นี่แหละดีที่สุด ดีที่สุดนี่แหละดีที่สุดมีเพื่อนดีที่สุด ดีที่สุดนี่แหละดีที่สุดมีเพื่อนดีที่สุด รักและมีน้ำใจรักและให้อภัยไม่แกล้งไม่รังแกใครนี่แหละดีที่สุด รักและสามัคคีพูดจากันดีดีมอบน้ำใจไมตรีนี่แหละดีที่สุดมดขยันมันเรียนรู้เขาเป็นเพื่อนกับเธอ เพื่อนที่รักและห่วงใยเธอนี่แหละ ดีที่สุด ดีที่สุดนี่แหละดีที่สุดมีเพื่อนดีที่สุด ดีที่สุดนี่แหละดีที่สุดมีเพื่อนดีที่สุด รักและมีน้ำใจรักและให้อภัยไม่แกล้งไม่รังแกใครนี่แหละดีที่สุด รักและสามัคคีพูดจากันดีดีมอบน้ำใจไมตรีนี่แหละดีที่สุดมดขยันมันเรียนรู้เขาเป็นเพื่อนกับเธอ เพื่อนที่รักและห่วงใยเธอนี่แหละ ดีที่สุด มดขยันมันเรียนรู้เขาเป็นเพื่อนกับเธอ เพื่อนที่รักและห่วงใยเธอนี่แหละ ดีที่สุด
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามความสนุกสนานจากพวกเรานะครับ